ครับผมเช้านี้กับร้านบอมเบอร์แอร์สวิตครับ ตอนเช้าก็ test ระบบปั๊มก่อนครับผมก่อนจะสูบขึ้นแท่งครับผม นี่ครับผมอ่าลองมาดูน้ำกันก่อนครับ นี่ครับผม เป็นปั๊มขนาด หนึ่งนิ้วครึ่งครับผม ตัวปั๊ม ครับผม ลูกค้า ต่อขึ้นแท่งเป็นนิ้วนิ้วนิ้วหนึ่งครับผมหนึ่งนิ้ว น้ำก็กำลังไหลครับ แดดประมาณแปดโมงกว่าๆครับผม
เห็นอันน่ะอันนี้ว่า คนมีเส้นเห็น
ไหนคือกัน
ในที่ที่เห็นคนนี้เป็นคนดี
อ่ะนี่ครับผม น้ำไหลไฟสว่างครับผมครับผมว่า นี่ครับผม เราก็ test ก่อนครับ test ระบบก่อนอ่า
ข้าวหมกกัน
ตอนนี้ก็รอบมอเตอร์ก็จะอยู่ที่สองพัน กว่ารอบครับผม ตัวนี้ทางวัดก็นำไปใช้ขึ้นแท่งน้ำครับผมนู่นครับ ผม ตัวเก่ากินไฟเยอะครับผม ก็เลยใช้เป็นระบบโซล่าเซลล์ นะครับผม ครับผมเป็นแผงซันฟรีครับผม สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์ครับผม ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ วัตต์
อันอันนี้ว่า
ขนาดสี่แผงครับ
ไปหนับเรือมันใส่ก้นจังไดทากระไดบอก
ไหน
ไปหนับเรือมันก้อยก้อยใส่ทากระได
ไหนนี่เดี๋ยวนี่กำลัง
ไป
กำลังลองอยู่
ค่อยค่อยเรือมันใส่ทาก้นกระได
อ่านี่ครับผม อ่ะ โอเคครับท่านใดสนใจติดต่อได้ครับผมที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ครับผม ช่างบอมเอปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับผม น้ำไหลไฟสว่าง นะครับผม ครับผมขนาดนี้ก็น้ำก็จะต่อขึ้น แท่งน้ำแล้วครับผม นะครับผม เป็นท่อหนึ่งนิ้วครับผมลดขึ้นมาจาก บ่อบาดาลครับผม จากบ่อบาดาลมาเป็นนิ้วครึ่งครับผม หนึ่งจุดห้า แล้วต่อขึ้นมา นี่ครับผม เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้ว ครับผมกับแท่งน้ำ สี่พัน ลิตรครับผม ใช้ทั้งวัดเลยครับผม ผมกับเช้านี้ โอเคครับผม
ก็เลยตื่นแต่เช้าเพื่อเข้าป่าฝ่าดง บืนไปตามใจประสงค์จักตกต่ำตกสูง ใจประสงค์การได้หมายมันต่อแขน หากว่าเป็นสายแน่นให้พ่อดอกฮักดังใจมุ่ง อย่าเด้อ